ทางนี้แหละ
ทางนี้แหละทุกคน
โอ้นะเวลาตอนนี้ก็เวลา 4:10แล้วครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ ยังไม่กระดิกเลยครับ ดูสภาพการจราจรครับ ไม่รู้จะทำไงแล้วตอนนี้ ซ้ายก็แล้ว ขวาก็แล้ว เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คาดว่าจะถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งครับ ตอนนี้ขับรถ 12 ชั่วโมงแล้วครับ ไม่เคยขับรถนานขนาดนี้เลยครับ เต็มที่ก็ 8 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ 12 ชั่วโมงครับ สภาพการจราจรครับ ติดทั้งซ้ายทั้งขวาครับ นี่ยังไม่ถึงแยก พิมายนะครับเนี่ย ด้านหน้านี่จะแยกพิมายแต่ยังไม่ถึงเลยครับ น่าจะอีกนานอยู่ กว่าจะถึงแยกพิมายประทายครับ ไกล เหลืออีก153 กิโลครับ153 กิโลถ้าวิ่งจริงๆก็2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ ครับ ฝั่งนู้นครับ ขยับทีละนิดเหมือนกันครับ แต่ของเราติดหนึบครับ ขาเข้ากรุงเทพก็รถเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ รถวิ่งเข้ากรุงเทพก็เยอะเหมือนกัน สงสัยเขากลับกรุงเทพเร็วเขาไปเข้าดาวกรุงเทพแล้ว มีแต่ป้ายกรุงเทพล้วนๆเลยครับที่กลับเนี่ย แสดงว่าเขามาตั้งแต่วันที่20หรือเปล่า25 26 27 28น่าจะมาแต่25แล้วครับ24 25ก็มาแล้วทีนี้เขากลับ ทางเขากลับเราก็มาครับตอนนี้